ขอต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่การ live streaming แบบสดๆครับ กับงานการแข่งขัน Toyotires Racing Car สนามที่ 6 ครับ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์แห่งนี้ครับ และรุ่นนี้ฮะ เราเข้ามาสู่รุ่นการแข่งขันรุ่นที่ 7 ของวันนี้ฮะ กับ C38 นะครับ C38 นะครับ ปากทางที่เปิดแล้วนะครับ ก็คนเยอะ เหมือนเคยฮะ 38 นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ในเพจ Racing Car Thailand Channel นะฮะ ต้องเข้าว่า Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เพราะเป็นเพจใหม่นะฮะที่สร้างขึ้นมานะครับ เพจเก่าเราเลิกใช้แล้วนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจเลยฮะ เพจนั้นนะฮะ เพจนี้ฮะจะมีสัญลักษณ์คือ Racing นะฮะ เข้าสู่ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากเลยนะฮะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะที่เข้ามาการไลฟ์สดทุกท่านนะครับ กับเราเรา ภาพต่างๆนะครับ บอกได้เลยฮะ มาแข่งหรือว่านะครับเชียร์กันสนาม เย็นฮะเล่นทางท่องเที่ยวด้วยนะครับ ใกล้ ได้ครับ การได้แรงแรงนะ เตอร์ด้วยเป็นเลยนะครับ 100 บาท ทักทายฮะทักทายทุกท่านครับที่เข้ามาสู่ การถ่ายทอดสดครั้งนี้ฮะ ครับมีกระบะแข่งไหมมีครับ รุ่นหน้าเนี่ยฮะเป็นกระบะแล้วครับ แล้วก็รุ่นไฮไลท์ครับบ่าย 2 โมงครับ Isuzu D-Max One Make Race นี่ยอดเลย นะฮะ รายละเอียดกันอีกทีนะฮะ ครับสวัสดีกันก่อนครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่ที่ไหนฮะทักทายมาฮะเดี๋ยวรุ่นหน้านะฮะได้ดูแล้วฮะ VIP นะฮะ
กระบะ VIP ใช่ไหมที่ FC เยอะๆนะฮะ
กระบะ VIP
แต่รุ่นนี้นะฮะสาวกมิตซูบิชิต้องดูเลยนะฮะ
นะครับใครเข้ามาเลยฮะเข้ามาติดตามครับทุกท่านเลยนะครับ ใช้ พัดนะฮะกันนะครับ ปั๊บฮะ ปั๊บกิ้งนะฮะ ทักทายครับ แล้ว ครับ วิ่งวอนแล้วครับนะฮะ
อ๋อแล้วก็อ๋อวันลบสังนาคแน่ สหาย EK นะฮะสหาย EK ดูกันยาวๆนะครับดูกันยาวๆ ตั้มคัสซิ่งนะฮะตั้มเรซซิ่งคลัสนะฮะ พิตตี้จากตั้มเรซซิ่งคลัส
เนี่ยสนามเยอะเยอะลำบากเยอะนะ
เดี๋ยวคอยมาดูช่วงพิธีเปิดนะฮะช่วงนั้นจะเป็นพาเลทพิตตี้นะฮะ
ที่เห็นอยู่นี่คือ ทีมงานนะฮะนั่นนะโอ้ก็คือทีมงานนะ
ครับ ทีมงานรถแข่งแล้วก็โอ้ดูสาวๆดีกว่าผู้ชายไม่อยากพูดถึงนะฮะ
ครับ อ๋อก็ทีมงานผู้หญิงไงเนี่ย
อ่า
ใส่ล้อนะ
อ่า
นี่แต่งผู้หญิง
อืมอืม ยัวยัวจ้า ยัวยัวจ้า ไอยา APM โอ้ยเราก็ซูมตอนแรกนึกว่าถ่ายตรงไหนวะ
โอ้เอ็ม
อ๋อ
เมอร์ นั่นแหละ
FC บางกรวยมีเข้ามาแล้วนะฮะ
ในรุ่นนี้ก็เยอะแยะเลยฮะบิ๊กนะใช่ไหมเจ้าบิ๊ก
ปิ๊กธนชาติแก้วดีแต่ก่อนมีฉายาปีเตอร์แพน
นะฮะ แข่ง นะฮะ
นี่ครับสาวกมิตซูบิชิครับ Evolution หลากหลายสายพันธุ์นะฮะมีทั้งโค้ก็มีนี่ผม FC คนนี้ฮะ
นะฮะหนุ่มน้อยฮะ
ผมตอนนี้ชอบดูแต่เด็กๆนะฮะ
นะครับ โตเยอะแล้ว
ฮะ
โอ้ยสวัสดีครับ โอ้ยได้ดูไดโนเสาร์ด้วย
โอ้ย
นี่ฮะมาครอบครัวฮะ
ดีครับนี่ครับนอกจากแข่งรถแล้วพาครอบครัวมาท่องเที่ยวกันได้นะฮะบุรีรัมย์อากาศดีมากๆ
ดูฮะนี่ป้ายรถที่สตาร์ทครับต่อยาพูด
รถแข่งทั้งหมดนะเดี๋ยวมาดูโอ้โห สุดนะ
ต่อหน้าสองเลย
เฮ้ย
ด้วยกันครับ
35 คัน
นะ
คุณเจ้า
35 คันแล้ว นักแข่งก็นั่นแหละครับ
มีมิตซูบิชิ and my friend นะฮะ my friend ก็ยังมีรุ่นอื่น จะ Magic Racing นะฮะนี่ ทำสีมาที่